โชคดีที่มึงได้ฟัง วันนี้กูจะมาเล่า 6 แนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ ที่เป็น partner กับกูให้พวกมึงได้ฟังกัน 1. จงเป็นคนที่ฉลาดเลือก ถ้ามึงเลือกความรักก่อน การที่มึงจะประสบความสำเร็จมันจะ delay ออกไป 5 ปี จำไว้ อย่าเพิ่งมีความรักก่อนที่จะสร้างชีวิต 2. ต้องเป็นนักแก้ปัญหา AQ หรือความฉลาดในการเผชิญปัญหา มันเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาได้ โดยการที่เอาตัวเองออกไปเจอปัญหาเยอะๆ มันเป็นทักษะที่สำคัญอย่างมากที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ เริ่มต้นที่ตัวเรา เริ่มต้นที่การเรียนรู้ 3. พยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ต้องมี Daily Checklist ล่วงหน้าทุกวัน ต้องอ่านหนังสือเป็นประจำทุกวัน ต้องฟังพอดแคสต์อย่างน้อย1ชั่วโมงต่อวัน 4. ต้องมีทัศนคติที่ดีต่อตัวเอง ต่อสิ่งที่เรากำลังทำ ตัวเราก็เหมือนกระจก ถ้าเรามีทัศนคติที่ลบก็เหมือนกับกระจกที่พร้อมจะโดนก้อนหินทำลาย 5. อย่าทำช้า เพราะความเชื่องช้าจะทำให้เราไม่เติบโต ศักยภาพของเรามีมากล้นเพียงแต่เราพยายามไม่มากพอ ถ้าเราเอาจริง ทุกอย่างเป็นไปได้ 6. เป็นนักสู้ ทำในสิ่งที่เรากลัว ทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด อย่าอยู่นิ่ง ในวันที่เราท้อแท้จงจำคำนี้ไว้นะว่า เอาวะ ช่างแม่ง ไปต่อ วิธีคิดผ่านวิธีการจะมาเอง แล้วเจอกันที่ความสำเร็จนะเว้ย ถ้าชอบก็แท็กเพื่อนๆมึงมาฟังกันล่ะ